ครับก็เชิญนะครับลูกหลานญาติพี่น้องได้วางช่อดอกไม้ไว้เลยนะครับ ครับเชิญเจ้าหน้าที่นปปล นะครับ ได้วางได้เลยครับ ก็เชิญไปที่โรงอาหารเลยนะครับ ก็ เป็นอาหารแบบขันโตกนะครับนั่งกินด้วยกันได้เลยนะครับ ครับก็ นาดีน้าใจน้องเฟียสเดี๋ยวเกษตรเปิ้นเปิ้นจะมอบ นะครับ มอบมอบสวัสดิการมอบรุ่นเนาะรุ่นรุ่นของน้องฟอร์ดเนาะเดี๋ยวนะครับ เคลียร์ไอ้ไอ้นุเคลียร์สถานที่กันครับที่เพื่อได้ถ่ายรูปดีๆไอ้แม็กยกยกนั้นไปทางหน้าเลยครับ ต่อไปข้างๆก็ได้ไปข้างคุณนะ ครับ เตรียมสถานที่ครับเนาะอันนี้ก็เป็นเกษตร รุ่นสิบหกเนาะรุ่นเกษตรรุ่นฮะ โอ้สิบหกแก่ไปกัน <laughs> สาวสามเนาะรุ่นเกษตรนะครับก็ถ่ายรูปกับญาติพี่น้องตัวเนาะ เจอเลยนะครับ น้องเฟียสนะครับกับญาติพี่น้องเชิญครับนาวี นะครับน้าใจ ถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวนะครับ นะ อ่าหนึ่งสองสามเหมือนกันนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองโอเคพอแล้วได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้ครับ ขอบคุณครับ
อันเดียวไป
<laughs>
วันอันนี้ตะกำก็ได้ถ่ายรูปหลัก ตะกำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวอ่ะครับอ่ะจนไปกินข้าวกัน
เขาโอ้ยกินข้าวบอก
แล้วพี่จะได้หูกับอุ้ยเหรอ จะได้หูกับอุ้ยเหรอ
กัน
อันนั้นเดี๋ยวให้เปิ้ลนั่งก็ได้เหรอ เออยืนก็ได้ยืนก็ได้ไป
ยืนนั่นกำถ่ายรูปไปก่อน
เช็ดเอาเช็ดเอาอุ้ยลุก
เดินได้ก่อนอ๋อถ่ายรูป ใจคนใจถ่ายรูป เนี่ยหน้าไปทางกล้อง
อ้าว อุ้ย ฮัลโหลฮัลโหล หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม โอเคครับเรียบร้อย
ไปจูงแขนไปอุ้ยกินข้าว
อันฟอร์ดเออเฟียสเอานั่งกันแป๊บเดี๋ยวรถต้องเอารถมาไปกินข้าว
ไปกินเนี่ยก็จะส่งที่บ้าน
ฮะ นั่งไหน ไปไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวมาไปกินข้าว เฟียสนั่งไปอย่านั่งเหรอเอาเอาขึ้นรถไอ้ก็ได้ไป เนี่ย